สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสของเราเท่ อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่นะครับผมก็ อี พี นี้นี่ครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนแต่งตัวแนว RUOK ไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่ง อี พี นี้ครับพี่แต่งชุดไปตามนี้เลยนะครับก็จะเป็นชุดลงห้องของ RUOK นั่นเองนะครับพี่ไปแอบดูมาบ่อยๆเนาะก็จะใส่เป็นหมวก F แล้วก็หัวบาวันอันนี้เลยนะครับแล้วก็ชุดตามนี้เลยเนาะก็บอกเลยว่าหล่อเท่แน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้ครับพี่เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับเป็น RUO Top นะครับแล้วก็อยู่ rank Grand ด้วยนะครับตอนนี้ rank ก็อยู่ ห้าพันแปดร้อย เนาะก็เป็น RUO Top นะครับโอ้โหชื่อโคตรเท่นะครับแล้วก็ครับ rank Grand นะครับผมตามนี้เลยเนาะก็บอกเลยว่าหล่อเท่แน่นอนนะครับแล้วก็ครับท่าทางวันนี้ครับก็จะมีตามนี้เลยนะฮะก็จะเป็นท่าโจ๊ะโจ๊ะนะครับขาดไม่ได้เหมือนกันนะช่วงนี้นะโหติดทุก อี พี เลยเนาะแล้วก็ครับท่าถ่าย rank นะฮะแล้วก็จะเป็นในสองท่าปักธงนะครับแล้วก็ครับสำหรับพวกท่า skin ปืนก็คือครบหมดทุกท่าเลยนะครับท่า เอ็ม พี สี่สิบ นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของพวกท่าสกานะฮะนี่ท่าสกาหล่อเท่นะครับแล้วก็ครับจะเป็นท่าเคมังกรนะครับนี่หล่อๆเท่ๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็ครับจะเป็นสองของท่าลูกซองมังกรนั่นเองนะครับครบชุดเลยนะครับนี่บอกเลยว่าหล่อเท่นะครับแล้วก็นะครับสำหรับ อี พี นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับแล้วก็นะครับสำหรับ อี พี นี้ที่พี่ทำขึ้นมาก็คือน้องๆขอมาเยอะไงอยากให้พี่ท็อปแต่งชุดแบบ RUOK นู่นนี่ก็จัดให้นะครับผมโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่านะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะจุ๊บๆไปทุกคน let's go นี่หล่อเท่ไปหนึ่งทีนี่หล่อเท่อะจื๊บ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วดูเหมือนว่าห้องนี้ครับคนเยอะมากครับเดี๋ยวเราไปหาจุดแอคไหมทุกคนเฮ้ยแถวนี้นะครับจุดแอคแบบไม่ค่อยมีดีๆเลยฮะทุกคนครับไม่ค่อยมีสาวให้แอคเลยนะฮะโอ้โหเฮ้ยมีลิงว่ะเฮ้ยมีตึงๆมาด้วยว่ะชื่ออะไรวะเนี่ยเอ้ยชื่ออะไรวะเนี่ยชื่อเอ่อชิคก็อตนะฮะโอ้โหไม่หล่อเท่นะครับอ่าเราแอค อ่าลูกซองมังกรหนึ่งทีก่อนแล้วกันนะครับแหมเกือบพูดผิดอีกแล้วแล้วอุ้ยตรงนี้แบบตึงๆอีกแล้วทุกคนครับชื่ออะไรวะเนี่ยบูลลี่นะฮะนี่แล้วก็พนมมือไปหนึ่งทีนี่หล่อเท่บอกเลยโคตรตึงนะฮะนี่ตึงแบบหล่อๆเท่ๆครับแล้วก็ครับสกาไปหนึ่งทีนี่โอ้โหแม่วันนี้นะมาพบกับ อาร์ ยู โอ Top นะครับไม่ใช่ RUOK เนาะ อาร์ ยู โอ Top ครับแล้วก็ไอเข้มก้อนนี่โคตรเท่บอกเลยตึงจัดนี่นี่นี่โอ้โหเออมาโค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  <laughs> ปักธงไว้ซะนี่ถ่ายแรงแกนก่อนแล้วกันนะครับโจ๊ะเข้าให้นะทุกคนครับมาเฮ้ยเดี๋ยวเราปักธงตรงตรงนี้ทุยตรงนี้เลยดีกว่าทุกคนครับนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ไงอุ้ยอะไรเนี่ยเอ๊ะมากีดมาขวางเนี่ยทุกคนเดี๋ยวคนขวางผมมาทุกคนครับมาหนึ่งสองสาม
This is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my
แล้วก็ครับถ่ายร่างกายมาหนึ่งทีนี่โคตรหล่อโคตรเท่ครับแล้วก็ครับอ่าลูกซองมังกรไปนี่โคตรตึงบอกเลยว่าโคตรตึงฮะตึงที่สุดแล้วนะครับณตอนนี้นะโอ้โหแม่ตึงที่สุดในเกม Free Fire แล้วมั้งทุยเนี่ยโอ้โหแม่หลงตัวเองเนี่ยแล้วก็นี่ปักธงอีกหนึ่งทีแล้วก็ปักไปอีกทีนี่แล้วก็ปักไปอีกทีนี่ปักแบบไม่เคยมีมาก่อนนะฮะ นี่เลยหล่อเท่บอกเลยห้องนี้แบบคนมุงกันทั้งห้องนะฮะนี่เจออายุท็อปเข้าไปนี่แล้วก็แอคไปหนึ่งทีใช่ไหม แต่แต่แบบว่าแต่งตัวอย่างเงี้ยมันก็เท่เหมือนกันนะทุกคนนะเออผมไปแบบไปแอบไปนั่งดูนะเขาแต่งตัวเขาเล่นอย่างเงี้ยพวกอายุเคพวกเนี้ยเขาแต่งตัวอย่างนี้แบบโคตรเท่นะผมชอบนะนี่หล่อเท่นะฮะแล้วก็ครับปักธงไปหนึ่งทีนี่โคตรตึงบอกเลยนะครับแล้วก็ฐานแรงแกน นี่เอาดิหล่อแรงแกนนะแล้วก็พนมมือนี่ตึงจัดนะทุกคนแป๊บผมว่าเป็นห้องเลยห้องนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละทุกคนครับไม่ได้เท่ว่าสั้นเออโหล่องไม่ได้เท่นี่ปักธงใส่หน้าไปหนึ่งทีอ้าวด่าแล้วก็ออกอีหยังวะ <laughs> นี่ปักธงอีกหนีมันด่าแล้วมันก็ออกอ่ะแล้วก็แอคแรงแอคแรงเออแอคแรงไปนี่คนนี้แอคแรงใส่เรายับเลยนี่เอาดิแอคแรงใส่เราเหรอ <laughs> แล้วก็แอคต่ออืมเอาดิไม่ได้ตึงมันด่ามันก็ออกมันชื่ออะไรวะเนี่ยเอามันด่าแล้วมันก็ออกอ่ะทุกคน <laughs> ผมอยากชอบทุกคนไปทำคลิปป่ะพี่ว่าสั้นทำครับนี่ไปทุกคนไปเปลี่ยนห้องเดี๋ยวห้องนี้แบบรู้สึกว่าเราจะโดนโถมทุกคนไปไปห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันนะครับแต่ดูเหมือนว่าห้องนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะก็มีสาวอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็คนนี้แม่ผู้บ่าวคนนี้ชื่ออะไรหมีคุงนะฮะย่อเขาหน่อยละกันนะครับให้หัวใจสาวหนึ่งทีนี่สาวชื่ออะไรเนี่ย ดี ทู เค อ่าเลิฟออโต้เขามีแฟนแล้วว่าเขามีแฟนแล้วว่าครับทุกคนอ่าไหว้เขาหน่อยละกันฮะอ่าไหว้ เออไหว้อ่าไหว้ไหว้แล้วก็ให้หัวใจหนึ่งทีนี่ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหาจุดแอคไหมหรือว่าเราแบบเรายืนแอคข้างๆเขาแล้วกันอ่ะแม่มุดแฟนชาวบ้านหน่อยแล้วกันฮะมุดแฟนชาวบ้านเรามีพลังนะทุกคนครับเออเอาดิมีพลังนะทุกคนเอาเฮ้ยเขาเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเนี่ยก็ขอแอคมาหนึ่งทีนี่หล่อเท่มาหนึ่งทีฮะทุกคนครับเอ๋ห้องนี้คนน้อยมากแปดคนเองฮะทุกคนครับแล้วก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะแล้วก็นะครับไอเคมังกรไปหนึ่งทีนี่ตึงจัดนะครับเนี่ยวันนี้ครับแบบว่ามาแบบตึงๆเลยนะคือมันเท่ในเสื้อตัวนี้นะครับเออนะครับขอบอกเลยว่าถ้าสมมติว่าใส่กับตัวอื่นได้นี่น่าจะเป็นชุดประจำเลยนะทุกคนเออนะครับแล้วก็ครับอ่าพนมมือไปหนึ่งทีนี่หล่อเท่นะครับเออไปทุกคนไปเดี๋ยวเราหาจุดปักธงไหมตรงนี้แหละปักกับสาวตรงนี้แหละทุกคนมาทุกคนครับฐานแรงก่อนแล้วกันนะครับไม่ได้เอามา <laughs> นี่แอคแรงแกมาหนึ่งทีฮะแล้วก็มาทุกคนครับหนึ่งสองสาม ก็โจะโจะโจะฮะทุกคนครับโจะเข้าไปโจะเข้าไปเยสว่าสั้นนะฮะก็แอคไปอีกหนึ่งทีหนีเขาตึงแล้วก็ปักธงอีกปึ้มเข้าให้นะฮะแล้วก็ปักอีกหนีปักอีกฮะปื้อปักอีกแล้วก็ปักรัวๆปักรัวๆแล้วก็แรงมาหนึ่งทีฮะหนีหล่อเท่ฮะทุกคนครับแต่ผมว่าเป็นห้องแม่ห้องนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละนะครับสาวก็ไม่ค่อยตึงเนี่ยดูดิแบบสาวเขาก็มีแฟนแล้วดูชื่อดิดี ทู เค แฟนออโต้เลิฟออโต้โอ้โหเขามีคนรักอยู่แล้วทุกคนครับท้อเลยไปทุกคนไปเปลี่ยนห้องกันเลยอ่ะแป๊บปิ้วปุ้ม โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนนะครับดูเหมือนว่าห้องนี้ครับคนเยอะมากครับเดี๋ยวเราไปตรงไหนดีครับตรงนี้มีตึงๆอยู่ สองสาม คนเนาะแล้วก็นะครับตรงนี้มีสาวชื่อแล้วเนี่ยรปภอ่าเซตลี่นะฮะโอ้โหแล้วก็ตรงนี้ฮะผู้บ่าวชื่ออะไรสวัสดีบีโฟนะฮะโอ้โหไม่โคตรตึงอ่าทุกคนเดี๋ยวเราแอคไอเคมก่อนก่อนแล้วกันนี่โคตรเท่บอกเลยห้องนี้แบบเรามันตึงที่สุดแล้วฮะเราแบบโอ้โหโคตร god นะฮะแล้วก็กดนี่ลูกซองมังกรเป็นหนึ่งทีนี่หล่อเท่บอกเลยโคตรหล่อโคตรเท่ไอ้พวกนี้มาขำผมเฉยเอ่อผมสายฟรีสายฟรีจริงเหรอเวลห้าเอ็ดมาซ่านโอ้โหพวกนี้มาขำผมเฉยฮะทุกคนครับเย้เต้นไก่ใส่ผมด้วยฮะทุกคนเวอร์เวอร์ผมหนีไว้ก่อนหนีก่อนนี่ไก่ว่าซ่านไก่ไก่โหล่องไก่อ่ะถ่ายแรงแอคไปหนึ่งทีแอคจังโอ้โหล่องแอคนะฮะแล้วก็ไอเคมังกรนี่ไอเคมังกรไปอีกหนึ่งทีนี่หล่อที่อ่ะย่อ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 ไอพวกนี้เราจะไม่ให้ค่ามันฮะทุกคนครับโอ้เยสอยู่แคนแล้วเนี่ยแคนดังซะด้วยทุกคนนี่แอคจังครับว่าซ่านอ่ะ เอ็ม พี ไปหนึ่งทีเอาดิเอาดิอ่าไม่มีอะดิเอ้ยอย่าว่าเอาทำไมหรออ่าบอกกันทำไมหรอครับนี่ทำไมหรอครับเยสนะฮะแล้วก็ครับอ่านี่ชื่อเราเนี่ย ทีทูไนเลเวลแปดสิบเอ็ดฮะคิดว่าเท่เหรอว่าสั้นเอ้ยเท่ครับผมบอกเลยผมว่าผมเท่นะเอออ่าผมว่าผมเท่นะเออเอาดิผมว่าผมเท่นะแล้วก็ครับอ่าไอเคมังกรไปถึงทีนี่แอคไปหนึ่งทีทุกคนมาเดี๋ยวปักธงใส่หน้าไหมปั๊มถังเปล่าร้องนะร้องนะร้องจังอ่าอ่าร้องจังครับเออร้องจังครับนี่ร้องจังครับแล้วก็เดี๋ยวปักธงใส่มาเลยดีกว่าทุกคนครับมาหนึ่งสองข้าม
I be that young rapping dude, might just trap.
นี่ บอกเลยว่าหล่อเท่แล้วก็ลูกซองมังกรเป็นหนึ่งทีฮะนี่หล่อเท่นะฮะแล้วก็ครับอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน เอ็ม พี ไหม เอ็ม พี ไหมนี่ เอ็ม พี ที่สุดเป็นหนึ่งทีนี่เอ๊ะโอ้โห เอ็ม พี ไปหนึ่งทีมีดีแค่ท่าทางโอ้ฝีมือก็ดีครับเออฝีมือก็ดีครับเออยืมหลักคนอื่นมาอ่าฝีมือก็ดีครับเออฝีมือก็ดีครับฝีมือก็ดีครับ <laughs> เออเอาดินี่ฝีมือก็ดีครับ <laughs> เอาดิครับเอาดิเอาดิเอาดิเออโมสวยได้หมดครับใส่เดี่ยวได้หมดครับใส่เดี่ยวได้หมดครับเออเอาดิเอ้ยพิมพ์ภาษาอะไรวะเนี่ยอ่าใส่เดี่ยวสองสองหนึ่งเปล่าอ้าวได้หมดครับเออสองหนึ่งก็เอาดิสองหนึ่งได้หมดครับเออเอาดิแล้วก็ปักธงใส่หน้ารัวๆทุกคนแล้วก็ถ่ายแรงไปหนึ่งทีอะไรนะอะไรเมื่อกี้ว่าอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะสองอะไรนะสองอะไรนะสองอะไรนะอะไรสองอะไรนะเมื่อกี้ผมถามอีกรอบแกล้งถามอีกรอบนะทุกคนนี่ปักธงใส่อีกทีหนึ่งนี่ทำเชิงตึงฮะทุกคนครับนี่ปักธงนี่เอาดิเอาดิฮะทุกคนครับมันว่าอะไรนะเออรอรอพิมพ์สองหนึ่งไอแอ็ก เอาดิมาก็มาดิครับบอกก่อนก็มาดิครับก็มาดิครับผมได้หมดนะสองหนึ่งไงสี่หนึ่งก็ได้อะเออแอดแม่งเลยฮะเอาดิเอาดิมาเดี๋ยวเปลืองบัตรอีกแล้วกูนี่ถ้าเล่นไก่โอ้ตัวเองหรือเปล่าเออใช่โอ้ด่าตัวเองโอ้ด่าตัวเองด่าตัวเอง เอ่อ ทำไมออกมาเออด่าด่าตัวเองทำไมออกมาเออเอาดิเอาดิพวกเราทั้งห้องฮะนี่เอาดิมาออกมาไอ้ไก่เออบอกกันออกมาไอ้ไก่ออกมาไอ้ไก่ไปทุกคนไปเดี๋ยวสองหนึ่งกันมันดีกว่าทุกคนครับไป let's go ทุกคนเอ้ยพิมพ์ไม่ได้ว่ะเอ่อพิมพ์พิมพ์พิมพ์เอาเนี่ยอ่าออกมาไอ้ไก่นี่ออกมาไอ้ไก่ออกมาไอ้ไก่ออกมาไอ้ไก่ทุกคนไป let's go ทุกคนครับไปปิ้วเดี๋ยวไปเจอกันสองหนึ่ง โอเคทุกคนตอนนี้ผมขอซื้อปืนก่อนแล้วกันนะครับไปอยู่ในห้องแล้วนะฮะแล้วก็ครับไอวอลแล้วก็เกาะครับไปทุกคน let's go แม่พวกนี้ทำเชิงตึงท้าผมสองหนึ่งอีกแล้วฮะ อี พี นี้สองหนึ่งฮะทุกคนนึกว่าหนึ่งหนึ่งโอ้โหไป let's go เอาผมหลอนทางนะเนี่ย <laughs> ไป ก็มันก็ไม่รู้ดิเล่นคอมทั้งคู่อะทุกคนครับตอนช่วงนี้แบบมีแต่คนในคอมท้าเราอะสองหนึ่งอะไรเงี้ย คอมทั้งคู่เลยนะเนี่ย เดี๋ยวขอเชิงดู
Nope.
อุ้ย นี่
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
โอ้โหเชิงมันได้วะ อ้าวมันวิ่งอะไรของมันวะ <laughs> โคตรเอ๋อนี่ปักธงแอคมาหนึ่งทีสองหนึ่งเหรอก็มาดิครับได้หมดนะฮะ ไม่สนอยู่แล้วฮะทุกคนครับท็อปได้หมดบอกเลย <laughs> อ่าแล้วก็อะไรดี เอาเป็นลูกซองเอ้ยลูกซองขอค่อยซื้อก่อนนะนะครับ ลูกซองค่อยซื้อลูกซองค่อยซื้อ Let's go let's go คำนี้ผมขอเซ็นเซอร์ชื่อนิดนึงฮะว่าผมไม่อยากให้กระทบกับแกนอีกคนทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเขาดราม่าผมอีกนะเออฮะแต่ว่าผมไม่ได้ผิดอ่ะเธอนะฮะแต่ก็ไม่อยากประจานอะไรเขาอ่ะ <laughs> ประจานคนเดียวพอฮะ <laughs> ประจานแค่คนคนเดียวพอทุกคน
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
อุ้ยไม่ตาย อุ้ยตัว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  เม็ดเดียว โจ๊ะ วงมา อุ้ย คนนี้เขาเป็นผู้หญิงนะคนเนี้ย ตายไปซะ นี่แอคแรงไปหนึ่งที ตึงมือซ้ำศพซะด้วย สองศูนย์ว่ะ ไม่เห็นตึงเท่าไหร่เลยนะไม่เห็นตึงแบบเหมือนปากนะเออปากแบบตึงจัดเลยนะสองคนเนี้ย ผู้หญิงกับผู้ชายนะน่าเป็นคู่ผัวเมียนะ โจ เคยเขาเล่นเชิงนะทุกคน เล่นเชิงเขาหน่อยแล้วกันนะทุกคนครับ เฮ้ย เล่นยากนะคนสองหนึ่ง อุ้ย เฮ้ยตัว ให้ให้ให้มันชุบก่อน ไม่รู้ว่าชุบชุบกันเปล่าเอ้ยไม่ชุบว่ะ อุ้ยหลอน โอ้โห ไม่เดียว โจ๊ะเข้าให้เดี๋ยว เปิดโด้ว่ะ อุ้ย <laughs> แลกแลกแลกตัวกันไปทุกคนแลกตัวไปแลกตัวไป นะฮะทีทูไนท์นะฮะหล่อที่ เอาใหม่ทุกคนนะฮะเอาใหม่ฮะตึงมือตึงมือตึงมือ เราจะประมาทไม่ได้ทุกคน โจ๊กเขาให้ ผมเผลอไปกดตัวเขาเม็ดหนึ่งอะเมื่อกี้ <laughs> มันไม่โดนตัวลูกซองอะเป็นไรไม่รู้ผมวางเป้าแบบต่ำเกินเนาะเดี๋ยวลองวางเป้าสูงสักนิดนึงฮะ แต่แต่ก็โอเคอยู่นะสองคนนี้นะตึงอยู่ตึงมืออยู่ ขอเม็ดนึง
Nope.
ไม่โดนหัวได้ไง เฮ้ยตัว ตาลายไปดิ <laughs> นี่ปักธงแอคไปหนึ่งที ถึงมือถึงมือถึงมือ โอ้ยผมก็ใจเต้นเหมือนกันนะสองหนึ่งอีกแล้วฮะทุกคนครับสองหนึ่งนี่ชนะยากอยู่นะ ไม่ใช่แบบชนะเล่นๆนะแบบจู่ๆแบบชนะได้ง่ายๆนี่ก็ไม่ใช่นะทุกคน <laughs> ไป let's go ต่อต่อต่อ ตอนนี้สกอร์สามหนึ่งฮะ มาตั้งไอวอลหนีผมอย่างเดียวแหละ สองหนึ่งนี่ต้องดันเข้าหาต้องเก็บอีกคนให้ได้ก่อน โอ้โห ฐานนี้สองหนึ่งเล่นยากว่ะ เฮ้ยไม่ตาย เออตายไป อุ้ยตัว จะชุบเพื่อนเหรอเฮ้ยจะชุบเพื่อนเหรอ จะชุบไหมเนี่ย จะชุบเปล่า ไม่ชุบป่ะ ตัวอีกแล้ว
First blood.
<laughs> มีโดนโดนตัวเยอะมากนะทุกคน มันเล่นยากมันเล่นในคอมมาทั้งคู่เลยอะทั้งหญิงทั้งชายเลยอะ แต่ตึงมืออยู่ก็ถือว่าได้ได้หัวมานะ ถือว่าไม่ได้แย่นะที่มี damage เหลืองปนอยู่นะ ไม่ใช่หรอกเมื่อกี้มันตึงด้วยแหละมันมันตึงมือไอตัวผู้ชายตัวผู้หญิงก็ได้อยู่นะ step นะผู้หญิงเล่นนะแต่ว่าผู้ชายนี่ตึงมือเลยแหละ มันตั้ง wall หนีอย่างเดียวอะมันรู้ว่าผมดันอะมันดันแบบเหมือนมันมันเล่นไฮไลท์เลยแบบมันรู้ว่าผมดันหาแล้วมันก็ดันถอยถอยถอยอะทุกคนอย่างเงี้ยโอ้โหเล่นยาก ไม่เดียว
Yeah. Niggas to talk down just to look up. Getting warmer when I cook up. George Foreman couldn't grill a nigga. Work the clock like a chef. Niggas to talk down just to look up. Wasn't ready when I pushed up. Stood steady with my chest up. Six three ain't check. I just be pulling on strings. I ain't rushing and damn sure ain't pick up my dribble. Ay, I stay on point at all times in my pass my nigga. Shoot out the dribble. Ay, niggas a rush to the light in the dark of the night.
โอ้ ย
Now you caught in the middle. Ay,
ตึง มือ
I be a thief in the night and it's pepper and they
ขอปน damage เหลืองนิดนึงนะทุกคน
playing the fiddle.
ไม่ตึงมือจริงตึงมือจริงแล้วดูดิ ผมเกือบตายผมเกือบตาย
Safe, they never been safer. I know some
ผมก็ต้องเอาตัวรอดก่อนทุกคนเมื่อกี้
really ain't never been faithful.
ผมยอมรับเลยเมื่อกี้ผมตั้งใจ แบบ
I got some foes that keeping their space though.
ยังไง ตั้งใจแบบ
Who the fuck
ไม่มันไม่เชิงว่าตั้งใจจะไม่ยิงหัวนะ
making them
แบบลากให้โดนหัวให้มันดาวหัวให้มากที่สุดทุกคนเข้าใจไหม ขอโทษขอโทษนะอันนี้แบบตึงมือจริงตึงมือจริงคอมทั้งคู่อะทั้งผัวทั้งเมียเลยฮะ
Working, I work and I work.
ผู้หญิงอยู่แคนดังด้วยนะ
From the rap. Niggas
<laughs> ผู้หญิงอยู่แคนดังนะทุกคน
fall off the map.
โคตรเอา
Niggas talk down just to look up. Getting warmer when I cook up.
แต่ผมรู้แค่ผมพอ แคนนะ
George Foreman couldn't grill a nigga. Work the clock like a chef. Niggas talk down just to look up. Wasn't ready when I pushed up. Stood steady with my chest up.
เยสเปิดวงยิงว่ะ โดนหัวร้อยนึง ชุบเมียหรือเปล่าน้อง เฮ้ยไม่ตาย นั่งยิงว่ะนั่งยิงว่ะนั่งยิงว่ะโอ้โห ขยานิดหน่อยแล้วกันให้ทุกคนครับ นั่งรอว่ะ อุ้ยเอาว่ะ เอาว่ะมันเอาแล้วว่ะ <laughs> เอาเรื่องไว้ไอ้คนนี้แบบเอาสุดจริงสุดจริงสุดตีนนะสุดตีนชอบชอบชอบ ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ฮะ ซื้อเกาะก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยตึงมือตึงมือ พี่อัดตัวมันบ่อยมากเลย มันจึงยากด้วยแหละเพราะว่าไอ้นี่ทุกคนมันเล่นในคอมแล้วแบบก็อย่างที่พี่บอกแหละคอมเจอคอมเนี่ยมันก็เล่นยากมันไม่ใช่แบบง่ายๆนะทุกคนต้องมีแบบอัดตัวพลาดกันบ้างทุกคนครับ โอ้ยขึ้นสังหารเฉย <laughs> นี่ปักธงหนึ่งที ตึงจริงตึงมือตึงมือตัวไอ้ตัวผู้ชายเนี่ย ตัวผู้ชายแบบตัวเดียวเลยแบบที่แบบ ตึงมืออ่ะเข้าใจไหมทุกคนเข้าใจว่าตึงมือใช่ไหมถ้าแบบคนที่เล่นสายอะไรเขาน่าจะเข้าใจคำว่าตึงมืออ่ะคือแบบ โอ้ยมันเหนื่อยทุกคนเล่นกับตัวไอ้ตัวเนี้ย <laughs> เจ็ดสองไม่น่า เจ็ดสองไม่น่า ตัวนายโยท็อปไป อย่างเงี้ยตัวโยท็อปเข้าไปก็ งงแน่งงงง
A hundred times, maybe more, we try to fix us. Shed a tear when I'm looking at your pictures. I feel like I'm the only one that really missed us. They said that money
ไม่ตาย เฮ้ยมันเล่น เอ็ม พี อีกแล้วเหมือนไอ้ไอ้พวกก่อนๆเลยมันเล่น เอ็ม พี อีกแล้วอ่ะ ดูดิ
I guess as humans we be living by a superstition.
Feel the same. Now all these girls just entertain. If I really wanna move these hoes up on a plane. I just wanna show you life and all its finer things. But I just went and bought you all designer things. Fucked up, this shit feel like it's karma. Another man down for you like you're Rihanna. I'ma lace my heart up with marijuana.
โชว์เขาให้
Inside of be my hotter than a sauna. When we together, I don't think about my drama.
ปิดปิดโดนปิดโดนปิด
I knew that all good things come to an end. Had a couple moments where I thought about your friend. Put my heart, I won't put you through this shit again.
ปักธงเจ็ดสองอ่ะครับ อืม โอ้ยเหนื่อยบอกเลยเจ็ดสองฮะโดนสองตัวนี้เข้าไป เหนื่อยคอมคู่นะฮะโอ้โหทั้งหญิงทั้งชายเลยคู่ผมเมียโอ้โหจบจัด โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็นะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับถ้าชอบครับแล้วก็ถ้าไม่ชอบครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายไปแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะ อี พี หน้านะครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับก็สำหรับ อี พี นี้ครับอย่าลืมคอมเมนต์ด่าสองตัวนี้ด้วยเนาะหมั่นไส้มากทุกคนไปทุกคนบ๊ายบายครับรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆไปแล้วบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆปิ้ว